เอ็ดดี้ เฮิร์นชี้ ไฟระหว่างฟิวรี่กับเอ็นกานู เป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับวงการมวยสากล ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศไฟของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทไทสัน ฟิวรี่ ว่าเขาจะขึ้นชกกับฟรานซิส เอ็นกานู อดีตแชมป์ ยู เอฟ ซี ในเดือนตุลาคมที่ซาอุดิอาระเบีย ในกติกามวยสากล โดยล่าสุดนั้นเอ็ดดี้ เฮิร์น โปรโมเตอร์ชื่อดัง ผู้ซึ่งเคยคุยกับฟรานซิส เอ็นกานู ถึงการให้มาชกกับนักชกของเขาอย่างแอนโทนีโจชัว ว่าไฟระหว่างไทสัน ฟิวรี่กับทางฟรานซิส เอ็นกานู เป็นเรื่องของเงินและเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับวงการมวย โดยทางเอ็ดดี้ เฮิร์นได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะจัดไฟเอ็นกานูให้เอเจ แอนโทนีโจชัว แต่เขาไม่สนใจ แต่ผมรู้ว่ามีโอกาสที่เอ็นกานูจะชกกับคนอื่น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับวงการมวยสากล เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดการรวมแชมป์อยู่ ระหว่างไทสัน ฟิวรี่กับทางโอเล็กซานเดอร์ อูซิส ผมเข้าใจในเรื่องของธุรกิจ ผมแค่รู้สึกว่าคุณควรซื่อสัตย์ เหมือนกับเรามีโอกาสทำเงินจากไฟง่ายๆ เราจะทำมันแทน และผมไม่คิดว่ามีใครอิจฉา แฟน mma ดูจะมีความสุขเล็กน้อย เพราะพวกเขาคิดว่าเอ็นกานูไม่เสียหายอะไร แต่แฟนมวยสากลโกรธ ไทสัน ฟิวรี่นั้นพูดกลับไปกลับมา และผมเข้าใจเขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม มี character ที่ยอดเยี่ยม และผมไม่อิจฉาเขาที่ทำเงินจากไฟง่ายๆ เอ็ดดี้ เฮิร์นกล่าว โดยก่อนหน้านี้ไทสัน ฟิวรี่ได้ทำการเจรจากับโอเล็กซานเดอร์ อูซิส เพื่อจัดไฟรวมแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักในรุ่นเฮฟวีเวท มันเป็นการเจรจาที่กินเวลาหลายเดือน แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถตกลงกันได้นั่นเอง